ออกหมดมื้อเนาะค่ะ มื้อวานก็มีผู้โชคดีเนาะค่ะ ตอนแลงระยะสองทุ่มครึ่งจั่งซี้ค่ะ ค่ะ หรือว่าห้าหกโมงแลงก็ได้ค่ะ อันนี้ก็คือแม่ครูให้เป็นแนวทางเด้อค่ะ ให้เป็นแนวทางเกี่ยวกับอาหารกลางวันเนาะค่ะ ก็สำหรับวันที่สิบเจ็ดนี้ก็รอติดตามปู่อีกเทื่อหนึ่งค่ะ ปู่อาจจะมีแอบแฝงนำคำเว้าคำจาอยู่ทุกมื้อนี้ก็เป็นไปได้เนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ เราก็เอาตัวเดียวบ่ได้คือว่าล่ะ ตัวเดียวดู๋ดู๋บ่ได้ แล้วแต่บุญวาสนาเนาะค่ะ คือจั่งมื้อวานนี่ล่ะ ปู่ก็บอกตรงตรงเนาะค่ะ เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเนาะ
ครับผม
ค่ะ มันก็แล้วแต่ผู้สิเอาได้บ่ได้ ก็คือเห็นปลา
เดี๋ยว
อืม
จับจุดศูนย์แปดบ่
คือ <coughs> อืม ก็ว่าแต่เห็นบ่คำเว้าเลาทีแรกเห็นบ่
<laughs>
จุดจุดศูนย์แปดก็ออกศูนย์แปดค่ะ
ค่ะ
คือเราจับจุดเพิ่นเอาค่ะ คือเราไปหาปูหาปลาหมานไผหมานมันเนาะค่ะเห็นปลาบ่อนอยู่
ครับผม มันก็บ่รู้ว่าสิออกเวลาใดครับ
เออเราก็เออ เราก็ เราก็บ่ได้จั่งซี้นะ
ครับผม
คือเพิ่นยกสะดุ้งคือหมานแท้จั่งซี้ ห่าเจ้าของไปยกขี้เก่าเพิ่นก็ยังบ่ได้
ไอ้แตงโมไปไหว้ปู่เวสสุวรรณรุ่นเท่าใดเก้าเจ็ด
<laughs>
เก้าเจ็ด
เออรุ่นเก้าเจ็ดแม่นบ่ อั่น อั่น ยิ้มก็เลยว่ารุ่นเก้าเจ็ดบ่ปู่ อือ เลาก็ว่าจั่งซี้ล่ะ ค่ะ ห่าลางเที่ยเราก็ติดตามฟังคำเว้าคำจาของปู่เนาะค่ะ
ครับผม
มันจั่งสิละเอียดนะคะ มันจั่งสิละเอียด เราก็สิได้ติดตาม เราก็ฟังไปนำค่ะ ก็มีความสนุกสนาน แล้วก็เพิ่นให้คติธรรมสอนใจ แล้วก็การที่ได้เฮ็ดได้สร้างเนาะค่ะ บ่เป็นการเรี่ยไรเด้อค่ะเด้อ คือความหมายว่าผู้ใดอยากร่วมบุญนำ เพิ่นอธิษฐานจั่งซี้น่ะค่ะ เพิ่นอธิษฐานเพิ่นสำเร็จเพิ่นก็มาแก้บาแก้บน คือนี่ล่ะเราเชื่อมั่นในจิตเนาะค่ะ ในหัวหมกหัวใจเรา เราเชื่อในจิตเรา แล้วก็เชื่อว่าค่ะมีจริงเนาะค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง แล้วก็เราเฮ็ดไปมันสบายใจ
ครับผม
แล้วมันก็เกิดขึ้นจริงจั่งซี้ล่ะค่ะ แม่ครูก็เลยได้เฮ็ดเนาะค่ะ ได้เฮ็ดได้ปฏิบัติ ปฏิบัตินี่ล่ะ พา เอฟ ซี เฮ็ดสร้างมาสามปีเนาะค่ะ ครบรอบสามปีที่แม่ครูสร้างทางวัดวาอาราม ไปช่วยทางวัดนั้นวัดนี้แหน่เนาะค่ะ ก็สิบ่ได้เต็มร้อยปานใด แต่ว่าจุดศูนย์กลางจุดใหญ่ก็คือวัดปู่เททอง หรือว่าวัดป่าบ้านมืดเนาะค่ะ
ครับผม
ที่เพิ่นให้แม่ครูได้ไปสร้างค่ะ ไปสร้าง เริ่มแรกก็คือสร้างพญานาคเจ็ดเศียรสององค์เนาะค่ะ พญานาคเจ็ดเศียรสององค์ แล้วก็มาบูรณะโบสถ์ แล้วก็มาบูรณะหอระฆัง แล้วก็มาสร้างองค์ปู่สังกัจจายน์นะคะ พระสังกัจจายน์เรียบร้อย เสร็จสมบูรณ์ บัดนี้ปู่ก็ให้สร้างศาลาการประเรียนเนาะค่ะ สร้างศาลาการประเรียนก็เสร็จคือกันเนาะค่ะ แล้วก็สร้างท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณกับประตูโขงก็เสร็จ ก็คือประตูโขง พร้อมกับท้าวเวสสุวรรณก็คือเฮาฉลองไปแล้วเนาะค่ะ
ครับผม
บัดนี้ส่วนที่เหลืออยู่นี่ก็คือท้าวกุเวร ท้าวกุเวรนี่ก็ฉลองพร้อมกับศาลาการประเรียนเนาะค่ะ แต่ว่าแม่ครูบ่ทันได้มื้อให้มันเรียบร้อยหมดซะก่อนเนาะค่ะ
ครับผม
แล้วก็ให้พร้อมก่อน แล้วก็ให้ปู่ให้โชคให้ลาภให้โชคให้หมานลูกหลาน เพราะว่ามันต้องจัดบาย บายศรีชุดใหญ่น่ะค่ะ
ครับ
ขององค์เทพไทยเทวา เอ่อ อั่น ให้ว่าของพรหมเนาะ ของพรหมของเทพหลายอย่างนะคะ แล้วก็ใช้จ่ายในงานก็บ่แม่นน้อยค่ะ เพราะว่า เพราะฉะนั้นแม่ครูก็เลยว่าคันปู่สิให้ฉลองภายในปีนี้ แม่ครูก็สิขอพรเนาะค่ะ ขอพรปู่แล้วก็ขอโชคขอลาภให้ เอฟ ซี ทั่วโลกได้ช่วยกันแม่นบ่
ครับผม
ช่วยกันเฮ็ดช่วยกันสร้างไป แล้วก็แม่ครูก็สิวางงาน ก็คือมันสิสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วเนาะค่ะ ก็เหลือเดี๋ยวนี้ก็เฮ็ดกุฏ กุฏิพระนะคะ กุฏิพระสองสามหลังค่ะ
ครับ
เสร็จจากกุฏิพระเรียบร้อยก็สิแม่นล่วงใส่แดนนรกแดนสวรรค์เนาะค่ะ
ครับผม
ก็สิได้ ให้ว่าสร้างแดนนรก เพราะว่ามันก็ใช้งบหลาย ส่วนเราสิมาปรับพื้นปรับหยังเนาะค่ะ หลายสิ่งหลายอย่าง
แม่นค่ะ
ค่ะ มันเป็นความรับผิดชอบของแม่ครูค่ะ คือปู่มอบหมายให้แม่ครูก็ได้ดำเนินการ แล้วก็ให้ เอฟ ซี ซุผู้ซุคนที่กำลังติดตามทางช่องยิ้มแล้วรวย แตงโมพารวย เสี่ยเอกพารวย ณัชชาพาโชค แล้วก็น้องไอเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ เพราะว่านี่ล่ะ เราติดตามเราก็ได้ทำบุญนำ มีความสุขพร้อม ได้ฟังเสียงปู่พร้อมกับให้คติธรรมสอนใจ
ครับผม
แล้วก็ได้เห็นสิ่งดีๆเนาะค่ะ สิ่งดีๆที่เกิดขึ้น แล้วก็มี เอฟ ซี นะเอกชื่อว่าจั่งใดก็เพิ่นร่วมบุญมาเงิน สามพัน บาท ให้แม่ครูห้าร้อย
ครับ
ให้ทีมงานเราห้าร้อยเนาะค่ะ ก็คนละร้อย ชื่อว่าจั่งใดก็เอกอ่านเบิ่ง
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ส่งมาทางเบิ่ง
อืมแต่ว่าแม่ครูก็กล่าวปู่แล้วล่ะ
ไลน์แม่
เพิ่นก็ฝาก เพิ่นฝากมาให้เนาะค่ะ มี มีแตงโม แล้วก็มียิ้ม มีเอก มีวัน แล้วก็มีนากน้อยเนาะค่ะ ห้าคน
ครับผม
ค่ะ
นายวิจิตรค่ะ
ค่ะ
โอวิทยากร
ค่ะ อันนี้ของวันกับเอกคนละร้อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แตงโมกับยิ้มคนละร้อยเนาะค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ค่ะ แล้วก็อันนี้ของนากน้อยเนาะค่ะ อันนี้นากน้อยร้อยหนึ่ง
ค่ะ
ของแม่ครูห้าร้อย แล้วก็เพิ่นก็ถวายปู่สองพันบาทนะคะ
ครับ
ขอขอบบุญขอบคุณ
นายวิจิตรโกวิทยากรนะ
ค่ะ ขอขอบคุณนายวิจิตรหลายๆเด้อค่ะเด้อ
ครับ
ค่ะ ที่เพิ่นร่วมบุญมาค่ะ หลายผู้หลายคนนั่นล่ะค่ะ เพราะว่าแม่ครูก็บ่อาจสิบ่ได้อ่านหมดเนาะค่ะ เพราะว่ามันหลาย
ครับผม
ค่ะเพิ่นก็เอาขึ้นให้ปู่ทุกมื้ออยู่ล่ะค่ะ แม่ครูก็สิสะสมไปเรื่อยๆเนาะค่ะ วันที่สิบหกเนาะค่ะ เพราะว่าแม่ครูก็จ่ายบ่ทันหมดค่ะ บ่ทันจ่ายค่ากุฏิหมดเนาะค่ะ ค่ากุฏิก็ ตกไปก็หลายแสนเนาะค่ะ เพราะว่า
ครับผม
แม่ครูก็เฮ็ดไปเทิงถมดินถมหยังนำเนาะค่ะ เฮ็ดค่อยเฮ็ดค่อยสร้างไปเรื่อยเรื่อยนั่นล่ะค่ะ
ครับ
เพราะว่าช่วงระยะนี้มันก็คือว่าล่ะเนาะ ให้ว่าเศรษฐกิจมันก็บ่ค่อยดี แล้วก็เลขก็ผู้ได้ผู้บ่เนาะค่ะ
ค่ะ
ก็คือเราอาศัยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ล่ะช่วยดลบันดาล คือเพลงแม่ครูล่ะวอนปู่ขอหวยน่ะค่ะ ก็คือเราก็อ้อนวอนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คันปู่บ่ให้เราก็บ่มีเงินสิเฮ็ดสิสร้าง ได้อยู่ได้ร้อยสองร้อยจั่งซี้เราบ่สามารถสิสร้างเป็นแสนเป็นล้านได้เนาะค่ะ
ครับผม ครับ
ค่ะ ก็มีรางวัลใหญ่หรือว่าผู้ลางคนเพิ่นก็โชคดีนะคะ มื้อวานนี้คือกัน เพิ่นมาบนเรื่องขายที่เนาะค่ะเพิ่นก็ได้เป็นผลสำเร็จเพิ่นก็
ครับ โอ้ ได้ขาย
มาถวายนำปู่สามหมื่นบาทนะคะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็พร้อมทั้งอาหารการกินหลายอย่างเพิ่นก็แจกทิปเนาะค่ะแจกทิปแต่เพิ่นบ่ประสงค์ออกนามเนาะค่ะ
ครับผม ครับ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ
ค่ะ ประสบความสำเร็จเพิ่นว่ามาร่วมงานวันที่เก้าก็เลยมาเขียนขันบนปู่ แต่ว่าตอนนั้นแม่ครูรับให้แต่ว่าปู่บ่ได้ลงเนาะค่ะ แม่ครูก็อธิษฐานให้ว่านางนี่เด้อ
ครับผม
ปู่เพิ่นขอบนบานศาลกล่าว คันสำเร็จเพิ่นก็สิมาร่วมบุญนำค่ะ เพิ่นก็จ่าวสองปีค่ะบ่ได้ขาย มาหาปู่พอดีครบรอบเก้าพอดีวันที่เก้ามื้อมื้อก่อนนี่เนาะค่ะ
อืม ครับผม
พอดีเขาเส็งเงินเลยวันที่สิบเพิ่นมามื้อวานนี่ค่ะ
โอ
นั่น้ล่ะค่ะ เพิ่นก็แนวแนวคือว่าเพิ่นศรัทธาเนาะค่ะ
ครับผม
ตอนแรกเพิ่นเพิ่นได้รางวัลที่สี่ใบหนึ่งค่ะ เพิ่นได้รางวัลที่สี่ใบหนึ่งก่อน
โอ้ เอฟ ซี ท่านนี้บ่ครับ
ค่ะเพิ่นก็วันที่เก้าเพิ่นเลยเอาเงินมาถวายปู่หมื่นหนึ่งน่ะค่ะ
โอ้ ครับผม
แล้วก็บัดนี้เพิ่นก็เลยอธิษฐานต่อบัดนี้เพิ่นก็เลยขอบนขายที่ได้อีกค่ะ
ครับผม
ก็เลยสำเร็จนี่ล่ะความเชื่อเนาะค่ะ ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะ เราก็บ่สามารถสิไปให้คนเชื่อได้หมดทุกคน แต่ว่าเพียงแต่ว่า เอฟ ซี เบิ่งแล้วก็พยายามเนาะค่ะ ติดตามแล้วก็พิจารณาเบิ่งด้วยตัวเองเนาะค่ะว่ามันจริงรึมันแท้มันปลอมรึมันจะเป็นแบบใดค่ะ
ครับผม
การที่แม่ครูพาเฮ็ดพาสร้างนี่แม่ครูบ่ได้เรี่ยไรเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
อันนี้ให้เกิดจากจิตเกิดจากใจเนาะค่ะ เอฟ ซี อยากร่วมเฮ็ดร่วมสร้างจั่งว่ากันเนาะค่ะเนาะ
ครับ
จั่งติดต่อมาทางแม่ครูเบอร์แม่ครูก็ ศูนย์หกสอง
หยัง
สี่สองสามสองเก้าศูนย์หนึ่ง
ถือเลขสามตัวห้าบาทค่ะ
เลขรถเลขรถเจ้าออกสามตัว
ค่ะ
สี่หนึ่งศูนย์
เออ ค่ะ ศูนย์หกสองสี่สองสามสองเก้าศูนย์หนึ่งเด้อค่ะเด้อเบอร์โทรแม่ครูหรือว่าเรากดเบิ่งคันอยากรู้จักเบอร์แม่ครูก็ณัชชาพาโชคเด้อค่ะ
ครับผม
น้องหญิงณัชชาก็สิขึ้นเบอร์แม่ครูกับเบอร์น้องหญิง
ครับผม
ค่ะ แล้วก็แม่ครูขอฝากติดตามทางช่องแม่ครูนำเนาะค่ะ เป็นเพลงล้วนๆแล้วก็เป็นการทำบุญแล้วก็
อันเพลงแม่
ทำพิธีเนาะค่ะ
เพลงแม่ครูแฟลชไดรฟ์นี่ยังทันได้เฮ็ดออกมาแม่นบ่คะแม่ครู
เออแฟลชไดรฟ์นี่รออีกเพลงหนึ่งน่ะค่ะ รอใจเย็นเย็นแม่ครูก็สิรวมรวมให้
ค่ะ
สั่งไว้ก็ได้ค่ะ แฟลชไดรฟ์ก็สิมี ก็สิมีส่วนเกินหัวใจรวบรวมในชุดเดียวกันเลยค่ะกับของอ้ายนิดนะคะ
อืมค่ะ
อ้ายนิดสาธิตทองจันทร์ก็มีผ้าป่าสัญญาใจสิออกมาเร็วๆนี้เนาะค่ะผ้าป่าสัญญาใจนี่เสียงแคนแทนใจแม่ครูลองไตเติ้ลเบิ่งเนาะค่ะว่ามันสิผ่านบ่หรือว่าสิถูกมกถูกใจอีพ่ออีแม่บ่คันจั่งจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาเนาะค่ะว่าแบบใดขาดตกบกพร่องแบบใดเนาะค่ะเพราะว่าอันนี้ก็คือแม่ครูให้ความสุข เอฟ ซี เนาะค่ะได้ฟังเสียงเพลงเสียงลำเนาะค่ะนำมาฝากมาต้อนอีพ่ออีแม่เราแล้วก็มันเป็นพรสวรรค์ด้านที่แม่ครูมักเนาะค่ะก็คือเสียงเพลงเสียงลำการแต่งเพลงค่ะก็ขอฝากไว้เด้อค่ะเด้อกดของแม่ครูก็คือหอมหวนเทพรุ่งเรืองนะคะเป็นช่องของเพลงโดยตรงเนาะค่ะวอนปู่ขอหวยรำบวงสรวงปู่อนันตะพร้อมกับบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณเนาะค่ะค่ะก็ติดตามเนาะค่ะอ่าบัดนี้ก็สินิมนต์ปู่ค่ะแต่เช้า
ครับ แม่ครูก็ขอขอบบุญขอบคุณ
ค่ะตกตก
ไทยล่ะ
ตกคันแท่หน้าสามรอบสี่รอบค่ะบ่แม่นธรรมดาเด้อค่ะซั่วสิถ่ายทำออกมาได้
ครับ
ก็มีแต่ทีมงานเราเนาะค่ะผู้ผู้เพิ่นถ่ายทำให้ก็โอ้บ่ธรรมดาสุดยอดเนาะค่ะของไอ้หำน้อยเนาะค่ะค่ะฉายาหำน้อยของปู่
ครับ
ทั้งทั้งปีนบันไดทั้ง
แบบปีนบันไดขึ้นเบิ่งเบิ่ง
ทั้งเมียบ
แต่ว่าสร้างเอกนี่คำตียังน้อยเขาจะว่าสร้างเอกเออเสี่ยเอกก็จะสร้างแท้แต่ว่า
ฮะ เออ
ขัดขวางพระเอกเนี่ย
การความเอกครับ
บ่แม่นสร้างแต่เสียอย่างนี้สร้างฮอดสร้างฮอดเสี่ยจวดนี่เลย
เสียจวน แย่งพระเอกเนาะ
เสี่ยจวดไปแย่งผู้สาวเขาเนาะ
แย่งผู้สาว
อินอินในเพศเนาะค่ะเนาะ
อินนำเพลงเนาะค่ะทั้งตลกนำขบขันนำ
ครับผม อืม
ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดี
ครับ
เบิ่ง
ครับ
บ่